เอาพี่น้อง ปีนี้มันแพง <laughs> แนวมัน พันธุ์มันสำปะหลัง ปีนี้มันแพงเมี้ยนไว้อย่างดีเลย เอามาสักไว้ เอามาสักไว้ไฮ่นา ซุปีหั่น สักไว้นำกลางไฮ่ ไว้นำฮั้วนำฮาวไปซั่นน่ะ ปีนี้มันแพงเลยโธ่ เก็บเมี้ยนอย่างดีพี่น้อง เอาจกซั่วๆๆขี้ดินซะก่อน ย้านมันตาย ย้านมันบ่เกิด แต่ว่าดินซุ่มดีอยู่ หาฝนมาบ่ หาฝนนานมา ฝนบ่มาง่าย สิเฮ็ดให้แนวมันเฮาตาย หายาก นี่ สักอยู่เบิดมื้อบ่แล้ว แนวมันรถเดียวก็ได้ <laughs> โอ้ย เอาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีแนวมัน เมี้ยนไว้ดีๆ ย้านมันแล้ง เกิดว่าฝนนานตกคือปีที่แล้วมาหั่น โอ้ย ฮอดยามปลูกบ่มีแนว ซอกกันว่าซั่น ซอกซื้อกัน อุตลุดฮอดยามปลูกก็เพราะว่าแนวมันที่เอาไว้มันตายเบิด ปีกายน่ะเอาไว้ ปกติก็เอาไว้นำเลาะฮั้วไฮ่ เลาะนำต้นไม้ต้นไหลสักไว้มันก็บ่ตายเนาะ ซุปีมันฝนมาไว ปีกายนี่มันแล้ง เฮ็ดให้คนบ่มีแนวมัน ปีนี้เก็บอย่างดีเลยปีนี้ เมี้ยนอย่างดี กะว่าสิบ่ให้พลาด คันผู้ใดมีแล้วก็เนี่ยดูแลเอาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ แนวมัน ปีนี้มันแพง ปีหน้าสิบ่แพงอีกอยู่บ่ <laughs> นี่ละ เอามาไว้ไฮ่นานี่ละ เลาะขอบสระ หม่องปลูก หม่องปลูกบักอึนี่ละ บักอึที่เราเคยเอาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ เคยเอาให้พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้ว เป็นพุ่มน้อยๆ บัดนี้ท้าวเครือไปเป็นแขนแล้วเด้ บัดนี้สิเป็นวาแล้วเด้ ทดลองปลูก มันสิได้ผลบ่ได้ผลก็ลองเบิ่ง สามสี่ขุมนี่เอาไว้ขุมละสี่ต้น แล้วเบิ่งทรงบ่เป็นท่าดอกพี่น้องเอาไว้หลายต้น เบิ่งต้นมันน้อยๆยอดน้อยๆลำน้อยๆเครือน้อยๆแต่ว่าซุม ซุมนั้นเอาไว้สอง เอาให้พี่น้องเบิ่งสุดก่อน เริ่มสิไปเครือละเอาไว้สองต้น ทรง ต้นใหญ่อยู่ <laughs> เดี๋ยว โดนๆก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเทื่อหนึ่งบักอือก็ได้ นี่ปลูกไว้ข้างนี้ก็มี นี่ อันนี้ก็ไว้สองเบี้ยนี่ก็ได้บ่แน่ คันมันขึ้นมาจักหน่อยอาจสิดึงเบี้ยที่สมบูรณ์เบี้ยบ่ที่บ่สมบูรณ์ทิ่ม มื้อเช้านี่ รถเพิ่นแก่แนวมันมาไว้ให้ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเหยียบซ้ำรถเหยียบ <laughs> โอ้ เหยียบลุบลงในขี้ดินบ่ได้ขวดเอาพี่น้อง แนวมันป่นปลาอยู่ปลูกป่นปลา <laughs> เกษตรตามใจ เกษตรตามใจตามแต่อยากเฮ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อแนวมันเมียนไผเมียนมันเด้อเมียนดีๆเด้อ <laughs> สิบ่มีอันปลูกเด้อมันแพง เอาขอจบไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ